คือ ตลาดโรงเกลือท้ายเกาะนะครับอยุธยา เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ นี่เป็นโซน ทานพาณิชย์ อันนี้ก็เป็น ตลาดเสื้อผ้า โอ้รถพลุกพล่านมาก อันนี้ก็เป็นของแห้ง เสื้อผ้าอุปกรณ์ใช้ ต่างๆเนี่ย มีเสื้อผ้าตัวละร้อยตัวละห้าสิบเสื้อผ้ามือสอง มีเวทีด้วย ส่วนข้างหน้าสุดนี่เป็น ตลาดสด ลานจอดรถนี่จอดหน้าได้เป็นร้อยคันเนี่ย
แชร์เลย
โอ้มี car care ด้วย เค เค Car Care เปิดแล้ว
ขึ้นแรมแล้วก็ฉีดได้เลย
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า one way อันนี้เป็นขาออก เตี๋ยวชามยักษ์
เราไปเตี๋ยวตรงนู้นดีกว่า
ชานมไข่มุกสิบเก้าบาท
มันล่อหลอก
โอ้นี่มีโซน
คอชะ
มีโซนแบบตลาดสดด้วยพวกนี้ เขาเรียกอะไรตลาดนัดใช่
ตลาดนัด
ตลาดนัด
เข้าปั๊มก่อน
ออกมาปุ๊บก็จะมียูเทิร์นเลย อยู่ติดกับปั๊มปตทด้วย